Toyota ALTIS เครื่อง 1.6 รถปี 2016 ราคาเบาๆ วันนี้จัดมาให้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อย100โลนะคะ วันนี้เนเน่อยู่กับ Toyota ALTIS นะคะ ทุกคนค่ะใครที่กำลังมองหาพนักงานราชการพนักงานเงินเดือนที่หารถไปทำงานช่วงหน้าฝนหรือว่าหน้าร้อนแบบนี้ไม่อยากโดนแดดไม่อยากโดนฝนไม่อยากเปียกไม่อยากอะไรทั้งนั้นนะคะ วันนี้มาเลยจ้ะเงินเดือนแค่ 15,000 ก็สามารถออกรถคนเดียวได้ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ วันนี้ได้สีบอลเทาสวยๆแบบนี้เลยเนเน่ให้ดูตั้งแต่กระจังหน้าจ้ะ กระจังหน้านะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมตาไฟดวงใหญ่ๆใสๆเลยนะคะ ทุกคนไม่มัวไม่หมองเลยนะ ไม่มีความเหลืองเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ วันนี้ซูมให้ดูใกล้ๆเอาให้เห็นความสวยแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ มาดูรอบคันกันค่ะว่าคันนี้น่าจับน่าจองยังไงจ้ะนอกจากจะเป็นสีตัวรถที่สวยนะคะ คันนี้นะคะ ได้แม็กอลลอยนะคะ จาก Toyota ด้วยทุกคนแม็กนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ส่วนยางนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้ง 4 เส้นนะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมาเลยนะคะ สวยๆมาเลยนะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะจ๊ะอยู่ตรงนี้นะคะ คันนี้คือสวยมาก ดูดีมากๆนะคะ ราคาก็เบามากเช่นเดียวกัน ถ้าใครอยากรู้ราคานะคะ ดูรายละเอียดคันนี้แล้วมาเดาราคากันค่ะว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ คันนี้นะคะ ติดฟิล์มให้ใหม่แล้วนะจ๊ะรอบคันที่เปิดที่จับตัวรถนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็คาดด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะ สวยๆเลยเนเน่เปิดให้ดูด้านในค่ะทุกคน ด้านในคันนี้นะคะ เป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีดำตัดกับสีเบจสวยๆเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะหนัง ใครที่ชื่นชอบเบาะหนังนะคะ ต้องถูกใจกับคันนี้ เพราะว่าเบาะหนังข้อดีของเขาคือทำความสะอาดง่ายนะคะ เลอะนิดเลอะหน่อยเอาทิชชู่เช็ด เอาไม้กวาดปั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 ดเอานะคะ เอาไม้ขนไก่ปัดปัดปัดก็คือสะอาดสวยเลยนะคะ ด้านหลังก็คือนั่งสบาย เพราะเมื่อกี้นะคะ ก่อนมาตรงนี้เนาะ ก่อนมาถ่ายทำตรงนี้นะคะ เนเน่นั่งข้างหลังมา จะบอกว่านั่งสบายมากทุกคน นี่นะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็สามารถเก็บของได้เยอะนะ เดี๋ยวเนเน่ดูก่อนว่าเปิดด้านหลังได้หรือเปล่า อ๋อ ต้องเปิดจากตรงนู้นนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้นะคะ นี่ แล้วเขาก็บอกตรงนี้ด้วยนะคะ ว่าเครื่องยนต์นะคะ เป็นตัวเครื่องยนต์ 1.6 ตัว G นะคะ ให้ดูสีรอบคันเลยว่าคันนี้นะคะ สีสวยมากๆนะจ๊ะ มาดูภายในกันอีกนิดนึงนะคะ ให้ดูทั้งสองฝั่งสองมุมเลยนะคะ นี่ให้ดูเบาะหนังของเขานะคะ ว่าสวยกันขนาดไหนนะ เบาะหนังนี่สวยมากนะคะ ทุกคนทำความสะอาดง่าย และก็กว้างขวางมากๆนะคะ นี่จ้ะ เกียร์นะคะ จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายขับสบายไม่ต้องเหยียบคลัตช์ให้มันเมื่อยขานะคะ พวงมาลัยเป็นทั้งพวงมาลัย power และพวงมาลัย multifunction นะคะ ขับง่ายขับสบาย กระจกนี่ก็ปรับไฟฟ้าทั้งหมดแล้วด้วยนะคะ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้านะจ๊ะ มาเน่ๆขออนุญาตนะคะ แอบเดินมาก่อนเพื่อมาเปิดห้องเครื่องนะคะ ให้ทุกคนได้ดูให้เห็นความสวยความงามของห้องเครื่องคันนี้นะคะ ห้องเครื่องเดิมๆไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะคะ แห้งสนิทคานหน้าก็คานหน้าเดิมค่ะ ไม่บิดไม่โค้งไม่งอ รอยมาร์กรอยอาร์คจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ เห็นไหมทุกคนมองเห็นไหมคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ ตัวกรองอากาศเปลี่ยนให้แล้วก็แบตเตอรี่ดูแลให้อย่างดีนะคะ ฝากระโปรงนะคะ รอยอาร์คยังอยู่รอยมาร์กยังอยู่นะคะ เดี๋ยวเน่ๆขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนจ้ะเดี๋ยวจะมาบอกราคาคันนี้ให้นะคะสำหรับใครที่กำลังนั่งเดาราคากันอยู่นะคะมาเดี๋ยวเน่ๆจะบอกแล้วนะคะ ว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ คันนี้นะคะ ราคาตัดสดอยู่ที่ 448,000 บาทเท่านั้นค่ะ 448,000 บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถใช้เงิน0 บาทนะคะ เพราะคันนี้ออกรถฟรีดาวน์จ้า ไม่ว่าจะมีประวัติไม่มีประวัติเอาไปเลยค่ะ ฟรีดาวน์คันนี้เน่ๆดันฟรีดาวน์ให้ก่อนเลย และผ่อนเริ่มต้นกันอยู่ที่ 8,000 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นกันอยู่ที่ 8,000 ใครที่อยากได้รีบทักรีบโทรเข้ามาค่ะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างนะจ๊ะ แจ้งว่ามาหาเนเน่อายุน้อย100 โลนะคะ หรือใครที่อยู่ใกล้ร้านของเรานะคะ มาที่หน้าร้านนะคะ แจ้งเลยว่ามาหาเนเน่อายุน้อย100 โล ลูกค้าจะได้โปรโมชั่นนะคะ ซื้อรถ 1 คันแถม 1 คันนะคะ และที่สำคัญนะ ช่วงนี้นะคะ แจกทองให้ด้วยจ้า แต่อย่าลืมนะคะ แจ้งว่ามาหาเนเน่อายุน้อย100 โลนะคะสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะขอบคุณค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ